สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับอยู่ที่สระบุรีนะครับ ร้าน ร้านสากกะดก ก็ผมมากินประจำนะครับอร่อยดี ในร้านนี้นะครับบรรยากาศ โอเคเลย หรือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปนั่งเดี๋ยวผมหาที่นั่งโต๊ะก่อนนะครับ เป็นร้านนี้ที่ผมมาประจำนะครับก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็ยังลดน้ำหนักอยู่นะครับแล้วแต่ผมก็จะมากินให้ดูนะครับว่ากินเยอะขนาดไหนนะครับว่าผมจะอ้วนไหม
จนมาวันนี้คิดได้มันก็สายเกินไป เมื่อเจ้ามีคนใหม่เข้ามาแทนที่ ต้องยอมรับถ้าเจ้า นั้น
ร้านนี้ผมเคยหลงทางเข้ามานะครับผมก็เลยมาเจอ แล้วก็มากินประจำนะครับใครอยากลองชิมนะครับก็แวะเข้ามาได้นะครับ ร้านก็บรรยากาศดีนะครับแบบว่า ชิลๆนะครับผมก็มากินบ่อยนะครับ
คือเหมือนปลาซิวนี่เหรอ
นี่เลยอาหารนะครับ เป็น ร้านสากกะดกอยู่ สระบุรี ไม่ไกลนะครับจากกรุงเทพก็ไม่ไกลก็แวะมากิน บางทีผมมาทำธุระอยู่แถว คลองแปดนะครับผมก็แวะมาทาน ประจำ นะครับถ้าใครอยากมาก็แวะเชิญมานะครับผมว่าโอเคนะรสชาติอร่อย นะครับสถานที่แห่งหนึ่งนี่แนะนำนะครับ เยี่ยม นะครับก็แล้วแต่นะครับลูกค้า โอ้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมก็พูดไป นะครับลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อน อย่าลืมนะครับตำร้านสากกะดกนะครับที่สระบุรีอร่อย